ร่วมติวรักเต็มร้อยโดย ชุมพรคาบาน่ารีสอร์ทแอนด์ไดวิ่งเซ็นเตอร์
ติวรักเต็มร้อยช่วงนี้นะคะ มาจัดการเรื่องลับๆค่ะ ของจุดซ่อนเร้นของสาวๆนะคะ กับคุณหมอคนเก่งท่านนี้ค่ะ คุณหมอสุนีไมตรีสถิตค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณหมอสวัสดีครับ ประเด็นแรกก็น่าสนใจเลยนะครับ หลังทำแท้งสามารถมีกิจกรรมได้ไหม
อืม
ถามคุณหมอเลยนะครับ
ค่ะ
เรื่องมีอยู่ว่าผมคบผู้หญิงคนหนึ่งได้สักระยะแล้ว แล้วเราก็มีอะไรกัน ป้องกันบ้าง ไม่ป้องกันบ้าง แต่เธอบอกว่าเธอกินยาคุมอยู่ และแล้ววันหนึ่ง เธอก็มาบอกว่าตั้งครรภ์ได้ สองถึงสาม เดือน พร้อมกับผลตรวจตั้งครรภ์นะครับ เพราะว่าบอกว่าลืมกินยาคุม เธอถามผมว่าจะเอายังไง ตอนนั้น
อืม ค่ะ
ผมมืดแปดด้านเลยครับ ไม่รู้จะพูดอะไร เธอบอกว่าเธอจะไปเอาเด็กออก ผมเองก็ไม่อยากให้ทำแบบนั้น ผ่านไปอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ
เธอมาเจอผม เราก็มีอะไรกัน หลังจากนั้นเธอบอกว่าเพิ่งจะไปเอาเด็กออกมาได้เมื่อช่วงบ่าย แวบแรกเนี่ยผมรู้สึกผิดที่ไม่ได้ห้ามเธอนะครับ แต่ก็อดสงสัยไม่ได้ ว่าเธอตั้งครรภ์จริงหรือเปล่า แล้วไปเอาเด็กออกมาจริงไหม ถ้าเพิ่งเอาเด็กออก เธอสามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ในช่วงเวลาแบบนั้นเลยแหละครับ กรุณาช่วยตอบผมด้วย ผมจะได้หายข้องใจสักที
โอ้คุณหมอคะ
ค่ะ
อืม
ปกติการทำแท้งนี่เขามีวิธีทำกันยังไงคะ ผู้หญิงจะเจ็บตัวมากไหมคะ
อืม ดูที่อายุครรภ์นะคะ
ค่ะ
ครับ
ว่าอายุครรภ์เนี่ยเท่าไหร่ ถ้าเราบอกว่าอายุครรภ์ประมาณสักหนึ่งเดือนหรือหนึ่งเดือนกว่าๆเกือบเกือบสองเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ค่ะ
การการทำแท้งเนี่ยมันก็มีหลายอย่างก็คือว่าการทำด้วยตัวเอง หรือการทำโดยผู้อื่นนะคะ
อืม ครับ
ค่ะ
ถ้าการทำด้วยตัวเองเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยเราคงจะเห็นนะคะเป็นที่ทราบกันว่าไปหายามาแล้วก็เหน็บช่องคลอดหรือว่ารับ
ค่ะ
ครับ
ประทานยาบางอย่าง
ค่ะ
แต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องไปพบแพทย์อยู่ดีอะค่ะ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าไปเหน็บยาเองหรือรับประทานยาอะไรบางอย่างเนี่ยก็ก็ตกเลือดอะค่ะ ก็ต้องไปเจอหมอ
ครับ
อ๋อ
เหมือนกัน ถ้าเกิดไปทำแท้งโดยหมอเถื่อนหรือว่าคนที่แบบรู้เท่าไม่ถึงการจริงไปจำจำเข้ามาเนี่ย
ครับ
บางครั้งเนี่ยการขูดมดลูกเนี่ยซึ่งเอาอุปกรณ์เครื่องมือเข้าไปเนี่ย
ค่ะ
ใส่เข้าไปในช่องคลอดผ่านปากมดลูกเข้าไปในโพรงมดลูกแล้วไปขูดไปเกาอะไรอย่างเงี้ย
โอ
บาง้ครั้งเนี่ยมดลูกทะลุได้
อู้
หรืออาจจะทำให้เกิดการเน่าการอักเสบจนกระทั่งต้องถูกตัดมดลูกทิ้งก็มีเหมือนกัน
อืม โอ้น่ากลัวจังค่ะ
ครับ
เกิดเชื้อในกระแสเลือดอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ก็บางครั้งก็อันตรายถึงกับชีวิตใช่ค่ะ
ถึงชีวิต ค่ะ
และในกรณีนี้นะครับ เด็กเนี่ยน่าจะตั้งครรภ์ประมาณสักสามเดือน
ค่ะ
ไปทำแท้งตอนบ่าย ช่วงเย็นเจอกันมีอะไรกันได้แล้ว นี่เป็นไปได้ไหมครับคุณหมอ มันจะแบบมันจะเจ็บไหมครับหรือว่าเรื่องของอารมณ์ที่เพิ่งจะเสียลูก
อืม
ใช่
ค่ะ
ในท้องของเราไปจะมีอารมณ์พร้อมไหมหรือว่าผู้หญิงคนนี้สิบแปดมงกุฎหลอกผู้ชายอยู่
ใช
ถ้าโดยธรร่มชาติแล้วนะคะ ตั้งครรภ์ได้ สองถึงสาม เดือนเนี่ย
ครับ
ค่ะ
แล้วเราไปทำแท้งมา ไม่ว่าจะทำแท้งโดยวิธีใดก็แล้วแต่นะคะ
ค่ะ
การที่ทำแท้งก็คือการที่เอาเด็กที่ออกมานะคะ
ค่ะ
แน่นอนเลยค่ะ มันยังมีน้ำคาวปลาอยู่
นานแค่ไหนหลังจากทำแท้งอะคะ
นะคะ ถ้าเราบอกว่าในช่วงของการที่เราแท้งบุตรหรือการเพิ่งไปทำแท้งมาเนี่ยนะคะน้ำคาวปลามันจะออกได้ประมาณเจ็ดวันถึงสิบสี่
ค่ะ
โอ้
วัน
เป็นอาทิตย์
โห
หรือบางครั้งอาจจะถึงยี่สิบวันด้วยซ้ำไป
เลย เพราะฉะนั้น ที่คุณผู้ชายบอกว่าจะมีอะไรสังเกตได้ไหมระหว่างที่มีเพศสัมพันธ์
อืม
ครับ
ที่บอกว่าเขาไปทำแท้งมาแสดงว่าในระหว่างที่มีเพศสัมพันธ์กันจะต้องมีน้ำคาวปลาออกมาถ้าไปทำแท้งมาจริง
ค่ะ ถ้าเพิ่งไปทำแท้งมาตอนบ่าย
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีเพศสัมพันธ์ตอนเย็นใช่ไหมคะอย่างน้อยมันก็ต้องยังมีร่องรอยของน้ำคาวปลาผู้หญิงคงต้องเจ็บ
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมคะเพราะว่าเวลาที่เพิ่งแท้งไปเนี่ยมันต้องมีการ
เจ็บไหมฮะ
อืม
ให้ยาเพื่อทำให้มดลูกมีการบีบตัว
ครับ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ร่องรอยของการที่ว่าเราไปเกาไปขูดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยหลังจากที่ทำแท้งเสร็จมันก็มีอาการปวดท้องแล้วก็มีน้ำคาวปลาออกมาเพราะฉะนั้นอย่างในกรณีอย่างเงี้ยคุณหมอคิดว่ามันโอกาสเป็นไปได้ยาก
ค่ะ อืม
ที่ว่าเพิ่งไปทำแท้งมาตอนบ่ายๆแล้วกลับมามีเพศสัมพันธ์ตอนเย็นๆโดยที่ไม่ได้มีความผิดปกติอะไรเลย
ครับ อืม
อืม
นอกจากว่าผู้หญิงมีความอดทนนะคะแล้วก็
ค่ะ
อืม
ผู้ชายไม่ได้รู้ที่จะสังเกตอะไรเลยอย่างนั้นนะกรณีนี้ก็ก็คงจะยากค่ะ
ครับ และเรื่องของอารมณ์ของผู้หญิงที่เพิ่งจะเอาลูกออกมาจากท้องตัวเองเนี่ยเขาจะมีอารมณ์ที่จะมาร่วมเพศกับแฟนในวันเดียวกันที่เพิ่งจะเสียบุตรไปเลยเลยครับ
ค่ะ ธรรมชาติแล้วจะไม่มีอารมณ์นะคะ
เนาะผ่านไปไม่กี่ชั่วโมง
ใช่ไหมครับ
ผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงเองมันก็ยังรู้สึกเพลียๆรู้สึกเจ็บเพราะว่าการที่เราแท้งบุตรเนี่ยมันก็คือการเสียเลือดนะคะ
เองอะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ร่างกายก็ต้องปรับสภาพด้วยส่วนหนึ่งแล้วข้อสำคัญเนี่ยก็คือว่าไม่แนะนำให้มีเพศสัมพันธ์เนื่องจากว่าอาจจะเป็นทำให้เกิดการอักเสบ
ครับ
เชื้อโรคเนี่ยมันสามารถที่จะเข้าไปได้ง่าย
อืม
เนื่องจากว่าเวลาที่เพิ่งจะขูดมดลูกไปนะคะปากมดลูกก็จะเพเยอเพเยออ้าๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็น้ำคาวปลามันก็ยังไหลออกมาถ้าเกิดสมมุติว่ามีเพศสัมพันธ์หรือมีการสอดใส่เนี่ย
ค่ะ
เจ้าเชื้อโรคเนี่ยมันก็จะวิ่งจากช่องคลอดเนี่ยเข้าไปที่ปากมดลูกเข้าไปที่ตัวโพรงมดลูก
อืม
โดยอาศัยน้ำคาวปลาหรือน้ำเลือดในนี้แหละเป็นแหล่งนำพาเชื้อโรคเข้าไปแล้วก็เป็นอาหารอันชั้นเลิศของพวกเชื้อแบคทีเรียอะไรต่างๆ
อืม โอ้ก็ฟันธงให้กับ หนุ่มคนนี้
ค่ะ
โอกาสเป็นไปได้ต่ำมากที่เขาจะไปทำแท้งมาจริงๆในช่วงบ่ายวันนั้น
ค่ะ
แล้วก็มามีเพศสัมพันธ์กันในช่วงเย็น
ถูกต้องค่ะแต่ถ้าเกิดถามว่าเขาตั้งครรภ์ได้ไหมเขาก็อาจจะตั้งครรภ์จริงก็ได้แต่
ครับ
ค่ะ
โอกาสที่จะไปทำแท้งแล้วมีเพศสัมพันธ์เนี่ยคงยาก
น้อยมากน้อยมาก
เป็นไปได้ยากนะคะ
น้อยมาก
นะครับก็หายสงสัยไปแล้วนะครับ
ค่ะมาต่อกันที่อีกหนึ่งสายหน้าไมค์ค่ะเป็นสายจากคุณปณิดานะคะสวัสดีค่ะคุณปณิดาคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
เชิญครับ
หนูเคยมีแฟนมาแล้วคนนึงอะค่ะแล้วทีนี้แฟนคนแรกอวัยวะเพศค่อนข้างใหญ่ค่ะพอมีแฟนคนที่สองเขา
อืม
เขาอวัยวะเพศเล็กกว่าคนแรกค่ะแต่หนูมีความสุขมากกว่าค่ะหนูก็เลยคิดว่ามันจะผิดปกติไหมอะค่ะ
อืม
อ
จริงไหมคะคุณ
อืม
ืม
หมอเล็กๆมีความสุขมากกว่าใหญ่ๆค่ะ
โดยธรรมชาตินะคะถ้าเราบอกว่าเจ้าน้องชายเนี่ยหรือองคชาตที่ใหญ่แล้วก็ยาวเนี่ย
ค่ะ
ครับ
นะคะเวลาที่มีเพศสัมพันธ์เนี่ยเข้าไปในช่องคลอดของฝ่ายหญิงเนี่ยความรับรู้หรือการสัมผัสเนี่ยมันจะสัมผัสได้มากกว่า
ค่ะ
ครับ
มากกว่าที่น้องชายเล็กหรือองคชาตเนี่ยเล็ก
อย่ามองมาทางนี้สิครับคุณหมอ
ค่ะ
ใช่ไหมคะแต่ทีนี้เนี่ยองค์ประกอบหลายๆอย่างที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเออองคชาตหรือน้องชายที่มันเล็กกว่าเนี่ยมันชนะก็หลายอย่างตั้งแต่ในหนึ่งความเสน่หา
ค่ะ
เรามีความสุขหรือว่าเรามีความสบายใจ
อืม
ค่ะ
ในขณะที่เรามีเพศสัมพันธ์
ครับ
อันที่สองก็คือ การ foreplay หรือการ
เล้าโรม
เล้าโลมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขามีมากกว่าหรือเปล่า
ค่ะ
ครับ
ถ้ากรณีที่การเล้าโลมเนี่ยของคนที่สองเนี่ยมีมากกว่า
อืม
หรือว่าเรามีความเสน่หาในคนที่สองเนี่ยความสุขเนี่ยในการที่เรามีเพศสัมพันธ์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันก็มีมากกว่า แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่น้องชายเล็กสั้นเนี่ยจะไม่ทำให้จะทำให้ผู้หญิงเนี่ยไม่มีความสุขอันนี้ไม่ใช่บางครั้งก็อยู่ที่ท่วงท่าลีลาเหมือนกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
กับคนแรกนี่เจ็บไหมคะเวลาที่มีเพศสัมพันธ์เจ็บไหมคะ
ครั้งแรกหนูหนูยังเป็นสาวอยู่ไงคะ
ครับครั้งแรกๆจะเจ็บเจ็บมาก
อืมค่ะ แล้วก่อนที่มีเพศสัมพันธ์เนี่ยเขาได้แบบเล้าโลมหรือว่าได้โหมโรงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก่อนไหมคะมีไหมคะ
หนูว่าคนที่สองแบบว่า ไม่ใช่คนที่สองเก่งกว่านะคะแต่หนูมีความรู้สึกว่าของเขาเล็กแล้วหนูมีความสุขมากกว่าหนูก็หนูหนูก็เลยจะคิดว่าหนูว่าผิดปกติหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อไม่เลย
อืมไม่ผิดปกติเลยค่ะคุณปณิตาคะไม่ผิดปกติแล้วทุกครั้งที่เวลาที่มีเพศสัมพันธ์เนี่ยเรารู้สึกว่าเรามีความสุขไหมคะ
ค่ะ
มีความสุขค่ะ
มีความสุขนะคะถ้ามีความสุขก็โอเคนะ
ดีแล้วเนาะ ครับ
ใช่ค่ะ
บางครั้งเนี่ยอาจจะเปลี่ยนช่วงท่วงท่าลีลารักเนี่ยหลายๆท่วงท่าลีลาก็ได้นะคะคุณหมอก็จะแถมนิดนึงนะคะว่าอันที่หนึ่งก็คือให้มีความสบายใจค่ะว่าเราไม่ได้มีความผิดปกติอะไรไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่เนี่ยมันก็อยู่ที่ความพอดีของตัวเราเองนะคะแล้วก็สร้างบรรยากาศที่มันรู้สึกสดชื่น
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็สดใสนะคะแล้วก็ทำใจให้สบายคุณหมอว่าความเสน่หาหรือว่าการที่เราไม่เร่งรีบจนเกินไปนะคะเอื้ออาทรต่อกันเนี่ยคุณหมอตรงนี้ค่ะมันก็ทำให้ชีวิตคู่เราเนี่ยสมบูรณ์แบบได้ค่ะว่าไปแล้วเรื่องเซ็กส์เนี่ยมันก็เป็นเรื่องใหญ่แต่มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ใหญ่ที่สุด
ค่ะ
ครับ
ถูกไหมคะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดี
ครับ
สวัสดี
ค่ะ
ขอให้โชคดีครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแค่คิดว่าตัวเองผิดปกติหรือเปล่าที่มีความสุขกับชีวิต
ค่ะ โอ้โห จริงๆไม่เลยวันนี้นะคะได้คลี่คลายปัญหาหนักอกหนักใจคุณผู้หญิงกันไปหลายเรื่องเลยค่ะต้องขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะคะคุณหมอสุนีไมตรีสถิตค่ะขอบพระคุณค่ะ
ไม่มีหรอก คุณบอมครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็แน่นอนนะครับทุกคำถามที่ได้ถูกเคลียร์ผ่านทางรายการของเรารับไปเลยครับหนังสือเสริมรักเสริมชีวิตสำนักพิมพ์นานีบุ๊กชุด Happy Life ครับยินดีด้วย แอบเล่นเองด้วยคอมเมนต์เองและกดไลค์เองนะครับ
ค่ะติดตามกันเข้ามาเยอะๆนะคะคืนนี้ลาไปก่อนแล้วราตรีสวัสดิ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คบกันแรกๆมันก็มีความสุขดีครับพอไปหลายๆเรื่องไอ้ความเชยไอ้ความเคยชินนี่แหละฮะที่ทำให้แบบคนอาจจะแบบเฮ้ยรู้สึกเบื่อพอไปเจออะไรใหม่ๆก็เลยอยากไปหาอะไรใหม่ๆมันเป็นเรื่องปกติครับเป็นธรรมชาติของมนุษย์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าทำให้ตัวเองเบื่อคือแบบสมมติว่าจีบกันแรกๆแต่งตัวดีทุกวันพอคบกันไปเรื่อยๆโอ้โหมาชิลเลยสิ่งที่เราเคยได้มันก็ไม่ได้เหมือนกันครับเราต้องทำให้สม่ำเสมอแล้วก็มีอะไรแปลกใหม่มาให้กันและกันเสมอครับจะได้ไม่เบื่อนะครับ